สวัสดีครับผมอยู่ในทีอาร์ซุบไบฮะวันนี้เราอยู่ค่ายคาวาซากินะฮะเป็น Z สามร้อยครับผมคันนี้ลูกค้าก็ turn มานะฮะ สีบอกว่าสวยฮะคันนี้ไม่มีตำหนิเลยโอเคครับเดี๋ยวให้ตากล้องโชว์รูปร่างหน้าตากันนะครับผม ของแต่งพอมีนะคันนี้ ก็ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นจัดลายให้เลยครับคันนี้ โอเคครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีสิบห้า สิบหกครับผมโอเคครับไล่ของแต่งมาเลยด้านหน้าก็ไล่น็อตมานะฮะเป็นชิว อ่าเนี่ยเป็นน็อตเลสมา มือคลัตช์มือเบรกเดิมนะปลอกแฮนด์ โดมิโนอ่าแล้วก็ทำเป็นล้อสีทองแก้วมานะครับ fairing ด้านนี้ฮะกิบกิบครับไม่มีรอยเลยซ้ายขวา อ่าฮะ เออแดงแก้วโอเคเอาไม่ใช่ล้อทองเอาไม่ใช่ทองแก้วเหรอโอเคแดงแก้วท่อฮะไล่ไปซิปออนออกเป็นปลายคาวิกปลายดาบนะฮะ เนี่ยสีไทเทเนียมลั่นๆ โอเคยางหน้าหลังยังเหลือๆนะฮะ ไฟเลี้ยวตามแมวซ้ายขวา เบาะเบอร์กิบกิบครับผมโอเคดูเลขไมล์กันคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับนี่ฮะก่อนส่งรถเราสวิกให้แล้วครับเปลี่ยนถ่าย มันเครื่องเช็คน้ำหล่อเย็นน้ำมันเบรกฮะแล้วก็เช็คผ้าเบรกให้ด้วยเนาะโอเคมาฟังเสียงเครื่องกันครับว่าคันนี้มันจะเล้าขนาดไหน นี่ฮะเสียงก็จะประมาณนี้นะครับปลายดาบไม่ลั่นมาก เดี๋ยวผมเบิ้ลเบิ้ลรอบให้ฟังนะฮะสัก ห้าพัน ก่อน รอบสูงๆหน่อยฮะสักหนึ่งหมื่น โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับคันนี้ออกรถเดี๋ยวแจ้งราคาอีกทีนะครับพอดีว่าเดี๋ยวเราไปดูยอดจัดแล้วเท่าไหร่เนาะโอเคครับถ้าใดสนใจก็ ติดต่อทางเพจอาซูไบอ่ะหรือเซลล์ที่ขายอยู่ฮะหรือติดต่อผ่านน้องอาร์มก็ได้ฮะช่วงนี้น้องเงียบๆนะครับผมโอเคครับผมยังไงฝากเจ้า Z สามร้อย คันนี้ด้วยครับผม โปรโมชั่นจัดลายฟรีหนึ่งลายนะฮะเลือกได้เดี๋ยวไงแจ้งอีกทีหนึ่ง อันนี้ครับลืมบอกครับของแต่งมีแฮนด์ด้วย เป็นแฮนด์แต่งนะฮะของลิโซมาด้วยนะของดีนะฮะอันนี้โอเคครับผมเนี่ยตัวถังกิ๊บกิ๊บไม่มีรอยเลยโอเคครับผมฝาก Z สามร้อยคันนี้ด้วยสวัสดีครับ